เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีเอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับอยู่กับผม RERA BEAM นะครับในวันนี้นะครับก็เป็นเกียรติเหมือนเดิมนะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากที่จะได้มาแนะนำมาไกด์คุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับกับในวันนี้นะครับตามหัวข้อที่ได้บอกตามต้นคลิปเลยนะครับมาถึงการไกด์ของอาชีพ Knight สาย Overband กันนะครับก็จะเป็นสายที่ผมเล่นอยู่ในตอนนี้นะครับเนี่ยของประมาณนี้นะครับโดยที่ไกด์นี้นะครับเหมาะกับอะไรนะครับจะเหมาะกับผู้เล่นที่สนใจสาย Overband เลยนะครับจะไม่สนใจสายก่อนหน้านี้นะครับแนวทางนะเพราะว่าผมจะเป็นในทางของเมื่อเราเนี่ยสวิตช์จากอาชีพอื่นก็จะมาเล่นสาย Overband ได้เลยนะครับเราจะมาบอกกันว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับก่อนหน้านี้ของสาย Overband เนี่ยจะไปทำทางยังไงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเหมาะสมกับคนที่อยากรู้ว่าสาย Overband หน้าตาเป็นยังไงหรือว่าคนที่อยากจะเล่น Knight นะครับ Paladin อยากจะสวิตช์มาเอา status นะครับของสายพารานะครับสายนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายที่ค่อนข้างจะอยู่กึ่งกลางนะครับสามารถเอาไปแทงก็ได้นะครับเอาไป damage ก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นสายแทงที่มี damage ในตัวนะครับก็คือแทงเนี่ยมาจาก skill แล้วก็ damage เป็นเอามาจากชุดอุปกรณ์ที่สวมใส่นั่นเองนะครับนี่คือ concept ของมันนะฮะดังนั้นของที่สวมใส่จะมีอะไรบ้างนะครับเราจะมาดูที่การใช้ชีวิตของมันก่อนเลยนะครับก่อนที่จะเอาไปขายเพื่อนๆนะครับแล้วว่ามีของสวมใส่อะไรบ้างนะครับเราจะมาดูการใช้ชีวิตของ Knight สายนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะลองจิ้มฟางให้ดูนะครับแล้วก็พาไปเก็บเลเวลให้ดูนะครับว่าหน้าตาตอนที่เราเก็บ job เนี่ยมันควรจะเป็นยังไงนะครับนะของสาย Overband นี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวดูกันนะครับ อืมนี่ครับ buff หมดแล้วนะครับ buff ง่ายๆนะฮะ จิ้มไปนะครับ Overband ทีดอกละสองแสนสองหมื่นนะครับอันนี้คือ pure ๆเลยจิ้ม จิ้มหุ่นฟางนะครับถือว่าเป็น damage ที่ค่อนข้างแรงมากเลยนะครับนะแต่เราต้องดูด้วยนะครับว่า skill Overband ของเราเนี่ยครับเป็น skill อะไรยังไงนะครับ skill Overband ของเราเนี่ยถือว่าเป็น skill ที่ damage เป็นประเภทกายภาพนะครับต้องต้องคิดตรงจุดนี้ด้วยนะครับว่าถ้าเป็น skill และต่อให้เป็น skill เวทเนี่ยอาจจะไม่คิดเรื่องการ hit หรือการหลบหลีกของ monster นะครับแต่เมื่อไรที่เราเป็น skill โจมตีกายภาพนะครับเตรียมตัวเลยนะครับว่าตีแล้วขึ้นมิดนะค่อนข้างจะอนาถอยู่เหมือนกันค่อนข้างจะหนักหน่วงอยู่เหมือนกันตอนที่เก็บเลเวลกับ monster ที่ห่างกันสี่สิบเลเวลนะครับเผื่อคุณจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะพาไปตีให้ดูว่าตอนโดนมิดอะไรหนักหนาอะไรขนาดไหนนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูเลยนะครับกับซิโลมานะครับ ป้าบนี่ครับจิ้มดอกละ เก้าหมื่น นะถือว่าเป็นสายแท้งที่มี damage มากในตัวเลยนะครับแต่ของที่ทำก็ค่อนข้างจะมีงบนะแต่ผมมองว่าน่าจะงบน้อยที่สุดนะครับเนี่ยเมื่อกี้มีดอกที่มิดด้วยนะค่อนข้างอนาถไหม นี่คือขนาดแบบว่าเลเวลห่างกับมันไม่ใช่สี่สิบเลเวลนะครับห่างกันประมาณยี่สิบเลเวลนะครับยังมีฮิตอยู่เนี่ยยังมีมิดอยู่บ้างนะครับ เนี่ยยังจิ้มโดน เก้าหมื่น นะครับเนี่ย miss ไปด้วยนะครับ เก้าหมื่น นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราสวมใส่เป็นเซตเก็บเลเวลเนี่ย damage มันก็จะโดนหั่นไปครึ่งหนึ่งนะครับ damage จะเหลือประมาณ สี่หมื่น นะครับแล้วก็ต้องมาเรียกมามาแย่งกับการตีมิดด้วยนะครับแต่เรื่องปัญหาของการตีมิดเนี่ยมันสามารถแก้ได้นะครับไม่ว่าจะอัดยาเด็กหรือว่า พระ buff อะไรอย่างนี้นะครับก็แก้ไขได้เหมือนกันนะครับอัดยาเด็กกินอาหารก็สามารถแก้ไขในจุดนี้ได้ในส่วนหนึ่งเลยนะครับนะเป็นยังไงบ้างครับกับ damage ที่ได้เห็นมานะครับอันนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน preset เป็น tank preset เป็น damage นะครับอยู่ในตัวของมันเลยมันสามารถแทงได้และ damage ได้นะครับอยู่อย่างนี้ปุ๊บสักพักเพื่อนเรียกไปแทงก็ได้ในทันทีนะแต่อยู่กึ่งกลางนะอาจจะแทงไม่ดีมากแต่ไม่ damage อาจจะ damage ไม่สุดแทงก็อาจจะไม่สุดนะครับแต่มันอยู่กึ่งกลางที่ดีนะครับไปได้ทุก content ในระดับหนึ่งเลยนะครับถ้าเพื่อนๆโอเคกับนี้แล้วนะครับเราก็จะมาลองดูของกันนะครับนะแต่จริงๆกดเข้ามาก็น่าจะอยากจะดูของหรืออะไรอย่างนี้นะครับนะ test damage ดูแล้วนะครับมาดูของสวมใส่กันเลยนะครับของสวมใส่เนี่ยจะเป็นหน้าตาคล้ายๆกันนะครับกับทุกๆสายที่ผมแนะนำไปนะครับผมจะเน้นเป็นสายที่อยู่ประมาณต้นเกมจนถึงกลางเกมนะครับเนี่ยเล่นได้ตลอดเกือบทุก content นะครับก็คือเซต adventure นะครับแล้วก็อาจจะเพิ่มเป็นอาวุธนะครับที่ต้องทำหรือว่าโล่ที่ต้องทำนะครับบางทีก็อาวุธอย่างเดียวนะครับในทุกๆสายที่ผมแนะนำกันไปนะครับจะมีอะไรใส่บ้างนะครับเริ่มที่ Adventure กันหมดเลยนะครับก็คือจะใกล้กับ Assassin นะครับใครที่ดู Assassin ก่อนหน้านี้แล้วคือคุณสามารถสวิตช์มาเป็นพาราสายอันนี้ Overband ได้เลยนะครับเพราะว่าของที่สวมใส่เนี่ยก็จะเป็นของ Strength นะครับของ Ignore Def เหมือนกันนะครับเนี่ยจะเป็นของนี้หมดเลยนะครับถ้าเกิดสวิตช์มามันก็จะเบาหน่อยนะครับถ้าใครใส่เซตของ Strength Ignore Def อยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากขึ้นเลยนะครับใช้ของเซตนี้นะครับคุณก็สามารถลุยได้เลยนะครับสิ่งที่ต้องทำก็จะมีแค่หอกกับโล่นั่นเองนะครับแล้วก็เนี่ยก็ใช้หมวกสโนว์บอยนะครับแล้วก็หน้าน็อตนะครับปากกระดูกนะครับแต่ที่เปลี่ยนไปได้คือว่าต้องการ boost damage เพิ่มขึ้นอีกสักนิดหน่อยนะครับก็ต้องไปใส่หลังตาเดียวนะครับจริงๆใส่หลังแดง damage ก็ห่างกันไม่มากนะครับเมื่อกี้อยู่ประมาณ สองแสนสองหมื่น ใส่ปีกนะครับอาจจะเหลือประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับต่างกันประมาณ ห้าพัน นะครับแล้วก็หางนี้หาง mini boss นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นของเซตเดิมเลยนะครับที่แบบว่าใครที่เล่นสายเจาะอยู่แล้วก็โยกมาได้ทันทีนะครับแต่ที่เปลี่ยนก็จะมีนี่นะครับที่เด็ดของสาย Overband ที่ต้องมีจริงๆนะครับก็คือ Shield of Naga นะครับเป็นโล่อันนี้นะครับที่เด็ดของมันอยู่ตรงไหนนะครับเมื่ออัพขั้นไปถึงขั้นสุดท้ายแล้วนะครับเราสามารถเอ่ออัตราทวีคูณ Overband เนี่ยบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ Overband เนี่ยแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเมื่อเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เรา refine เข้าไปเนี่ย skill Overband เนี่ยก็จะแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ผม refine แปดจริงๆก็อัดขึ้นไปสิบเลยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณมีงบในการตีบวกนะครับนะอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาเลยเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม เอ็ม นะครับในชุดนี้นะครับของบวกแปดมีรูนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสาม เอ็ม ถือว่าสบายกระเป๋าอยู่นะนะครับในความคิดผมนะแต่จริงๆเราก็ค่อยทำไปก็ได้นะครับแล้วก็อันนี้นะครับหอกเป็นหอกปลานะครับ spearfish นะครับที่เด็ดของมันอยู่ตรงไหนนะครับตรงนี้เลยเมื่อไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องอัพไม่ต้องเป็นต้องอัพขั้นก็ได้นะครับเนี่ยเนี่ยอัพขั้นมันเป็นแค่ multiple holy cross นะครับอาจจะไม่เกี่ยวกับ overband แต่อันนี้เมื่อซื้อมาปุ๊บเข้าคู่ปุ๊บใส่คู่กับ Shield of Naga เนี่ยครับ skill Overband เราเนี่ยจะแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ใช้ เอส พี น้อยลง สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับลดการใช้ เอส พี นะครับดังนั้นนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำเลยก็คือซื้อ Spearfish และก็ เออ Shield of Naga มานะครับแล้วก็ทำขั้นไปทำขั้นของ Shield of Naga ก่อนนะครับแล้วก็มานั่งไล่ตีบวกของพวกนี้กันนะครับอันนี้คือของที่ต้องใช้เลยนะครับมีมูลค่าตอนนี้นะครับ Spear Fist เจาะสองรูนะครับ ยี่สิบห้า เอ็ม นะครับรวมๆทั้งหมดในการเปลี่ยนสายเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณขี้เกียจไปทำของนะครับคุณเตรียมกำเงินมา ห้าสิบ เอ็ม ก็น่าจะเปลี่ยนสายได้ทันทีเลยนะครับผมมองว่าน่าจะงบน้อยกว่าแบบสายดาบดาวตกอีกนะครับถ้าดาบดาวตกเนี่ยก็แค่ถ้าแค่ดาบเนี่ย ดาบเฉยๆไม่มีรูนะครับก็แค่ตั้งตั้ง ยี่สิบแปด เอ็ม แล้วนะครับลองคิดดูว่าเราต้องทำรูมันอีกนะครับก็ดาบเล่มเดียวก็เท่ากับเซตนี้ แล้วนะครับจริงๆอ่ะก็น่าจะต่างกันอยู่นะครับเนี่ยอันนี้ก็คือน่าจะเป็นสายของสาย overband นะครับแล้วก็ที่บอกไปนะครับมันแทงเพราะอะไรนะครับมันแทงเพราะ skill นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดู skill เราขอไปดูที่ status ก่อนก่อนดีกว่าว่าสาย overband เนี่ยมัน มี status ยังไงนะครับมี status ก็คือ strength เก้าสิบเก้านะครับเราต้องอัพ strength กับ int เลยนะครับ damage ของ overband เนี่ยมันจะคิดมาจากสองค่านี้นะครับค่า damage นี้นะครับเนี่ยก็คือค่า physical attack แล้วก็ M attack นะครับก็คือเราทำ physical attack ก็แรงขึ้นทำ M attack ก็แรงขึ้นนะครับอันนี้คือความโกงของ overband นะครับถ้าเรามีงบไม่อั้นเนี่ยเราก็ไถจุดไหนเนี่ยมันก็แรงขึ้นทั้งทุกทุกอย่างนะครับไม่ว่าเราจะได้ physical attack หรือ M attack มันก็จะแรงขึ้นทั้งหมดนะครับอันนี้คือข้อดีของ overband นะครับมันหา damage ได้ง่ายนะครับแล้วก็ข้อเสียของมันก็คือมันก็สิ้นเปลืองไปได้เรื่อยๆอันนี้ก็คือจะอาจจะมองเป็นข้อเสียได้นะครับดังนั้นเราก็เลยอัพอันนี้มานะครับ strength กับ int มาอย่างเต็มเลยนะครับเนี่ยแค่นี้เลยหลักๆของมันมีเท่านี้นะครับ ขออัพก่อนไหนๆก็อัพได้แล้วนะครับในการอัพ status นะครับนะ แล้วก็ต่อมานะครับในส่วนของ skill นะครับเราจะอัพ skill อะไรบ้างนะครับในบทบาทของ Overband นะครับมาตอนแรกเนี่ยเราจะเป็น Swordsman ก่อนนะครับอันนี้พูดถึงในเวอร์ชั่นของเรา switch class มานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ switch class เราจะมาพูดกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะอัพอะไรยังไงนะครับแต่ก็ค่อนข้างจะคล้ายกันแต่จะมีความแตกต่างของการอัพ status สักนิดน้อยนะครับนะแต่ก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับก็คือเมื่อเราเป็น Swordsman เราก็จะอัพ Bash มาก่อนนะครับ Bash มาเก้าแล้วก็ Magnum Blade หนึ่งนะครับหรือว่า Bash สิบไปเลยก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องสนใจ Magnum Blade อะไรอย่างนี้นะครับเอาไว้ bash อะไรได้บ้างนะครับเราสามารถเอาไว้ในการ guild war ได้นะครับ bash เนี่ยมีโอกาส stun นะครับนอกจากการใช้ Overband แล้วนะครับแล้วก็อัพ Provoke นะครับ Endure Provoke สิบ Endure สิบนะครับแล้วก็มาอัพ Increase รีอันนี้นะครับเป็นการรีฟื้นฟู เอช พี นะครับเนี่ยเราจะเริ่มเริ่มจากการ tank โดย skill นะครับไม่ได้แทงโดยการทำของนะครับจากที่เราสังเกตเนี่ยของที่ผมทำเนี่ยไม่ได้เป็นเกี่ยวกับเลือดเลยหรือว่าการ damage อะไรนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันของในต่อไปนะครับว่ามันจะมีภาพขนาดไหนในการแทงนะครับนี่นะครับพอเราขึ้นเป็น Crusader นะครับเราก็จะอัพอะไรบ้างนะครับอัพเป็นอันนี้นะครับนะ Spear Mastery นะครับสิบไปก่อนนะครับแล้วก็อัพ Cavalry Boom ห้าแล้วก็ Cavalry Mastery นะครับอีกห้าก็เป็นอีกอย่างละห้าก็เป็นสิบนะครับเป็นสิบ ยี่สิบนะครับแล้วก็อัพ Divine Protection นะครับอีกสิบเป็นสามสิบแล้วนะครับอีกสิบแต้มสุดท้ายนะครับเราจะไปอัพอะไรนะครับตรงนี้ผมมองอัพเล่นแล้วนะครับอัพเป็นนี่นะครับ Auto Guard นะครับสิบแต้มไปเลยนะครับก็จะครบสี่สิบแล้วนะครับสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบนะครับจุดที่จะทำให้เราถึกขึ้นหรือว่าเป็นสายแทงได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ class Crusader นี่แหละครับจาก passive นี้นะครับ Divine Protection นะครับเพิ่ม Def แบบมากขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ลดความเสียหายจาก demon นะครับ อันนี้สามารถเอาไปแทงในส่วนของ dungeon ธนาทอสได้เลยนะครับ อันนี้จะทำให้เราถึกขึ้นมากนะครับ แล้วก็ที่ถึกจริงๆก็คืออันนี้นะครับ Auto Guard นะครับทำให้เรากลายเป็นสายแทงได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ก็คือ Crusader นะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ป้องกันความเสียหายเป็นเวลาต่อเนื่อง ร้อยยี่สิบ วินะครับจำเป็นต้องสวมใส่โล่นะครับ ดังนั้นโล่เราก็มีอยู่แล้วนะฮะ ร้อยยี่สิบ วินาทีที่มัน cooldown เนี่ยมันก็วนทบกันอยู่แล้วนะครับ แปลว่าเราสามารถมี Auto Guard แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บล็อกความเสียหายในที่นี้เนี่ยมันบล็อกได้ทุกอย่างจริงๆนะครับ อย่างเช่นเรา Meteor มาแบบปังปังปังมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะบล็อก Meteor ได้ด้วยนะครับบล็อกการโจมตีปกติได้นะครับทำให้เราถึกขึ้นมากกับ skill นี้นะครับของดีนะครับอย่างนั้นก็เราเป็น สี่สิบ แต้มแล้วนะครับเนี่ยสี่สิบ แต้มเสร็จปุ๊บเราก็จะสามารถเปลี่ยนเป็น Paladin ได้นะครับใน Paladin เนี่ยเราก็จะอัพเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะไม่มีของ Overband มาเกี่ยวนะครับ Overband เนี่ยมันจะมาเกี่ยวตรงที่เราเป็น royalguard แล้วนะครับเนี่ยครับ Paladin เราจะอัพ Reflect Shield นะครับ Reflect Shield นะครับอันนี้เนี่ยทำให้เราสะท้อนนะครับเมื่อกี้เราอึดแล้วเราก็สะท้อนนะครับจะเป็น damage เล็กน้อยนะครับอาจจะไม่ทำให้อึดขึ้น แต่เป็นแค่เพียงการสะท้อนนะครับแต่สิ่งที่ทำให้เราอึดขึ้นอย่างใจจริงนะครับก็คือ skill passive สองอันนี้นะครับ Bliss นะครับเนี่ยผลของการรักษาเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แบบถาวรแล้วก็เพิ่ม VIT นะครับยี่สิบ VIT นะครับก็คือเลยแบบว่าถึกขึ้นนะครับแล้วก็ skill Faith นะครับเพิ่ม max เอช พี โคตรถึก แล้วก็มาอัพ Retribution นะครับเพิ่ม damage สักหน่อยนึงนะครับเมื่อมีโอกาสตีพวก Monster Undead อย่างนี้นะครับก็จะครบแล้วนะครับอีก สี่สิบ job นะครับเนี่ยจะเป็นเนี้ยแล้วก็อัพนี้นะครับนะ Defending Aura นะครับเนี่ยสิบ job นะครับ แล้วก็ ยี่สิบ job นะครับแล้วก็ Faith สามสิบ แล้วก็ Retribution นะครับ สี่สิบ job นี่คือครบแล้วนะครับ ส่วน skill ของ Defending Aura เนี่ยครับเป็น skill ที่กัน damage ระยะไกลนะครับแต่จะแลกกับการที่เราเนี่ยสูญเสีย Movement Speed หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้เราเนี่ยวิ่งเป็นเต่าเลยนะครับ อันนี้เนี่ย skill นี้เนี่ย เราต้องเลือกใช้ในสถานการณ์นะครับในการ war อาจจะไม่เหมาะนะครับ เนื่องจากเราจะไล่ตามเพื่อนช้าหรือไล่ตามศัตรูช้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ พี วี อี นะครับอย่างเช่นดันแป้งดันอะไรเนี่ยมันก็จะยืนอยู่กับที่ได้นะครับ ยืนอยู่กับที่ provoke skill นี้ก็จะมีผลดีเหมือนกันนะครับ เอามาใช้ตามสถานการณ์นั่นเองนะครับ เมื่อเราเก็บ job ครบ สี่สิบ แล้วนะครับ เราจะกลายเป็น high class นะครับ เราจะมีแต้มอีก สามสิบ แต้มนะครับ สามสิบ แต้มเอาไปลงอะไรนะครับ เนี่ยเราจะเอาไปลงอันนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ลงเป็นอันนี้นะเกิดเออแล้วผมให้อัพใหม่นะครับ ลงเป็น increase นะครับ regen ห้า นะครับ แล้วก็มาอัพตรงนี้ต่อนะครับ divine protection นะครับ อีก สิบ เป็น สิบห้า แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มาอัพ spear mastery อีก สิบ เป็น ยี่สิบห้า นะครับ ดังนั้นเราจะขาดอีก ห้า แต้มนะครับ ห้า แต้มเราจะเอาไปลงอะไรนะครับ ลงที่ retribution นะครับ ห้า แต้มก็จะเป็น สามสิบ แต้มแล้วนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าผมมีโอกาสรีใหม่นะครับ ตอนที่เป็น high class เราจะอัพอันนี้ครับ regen ห้า นะครับ แล้วก็ spear mastery อีก สิบ เป็น สิบห้า แล้วก็อัพ divine protection อีก สิบ เป็น ยี่สิบห้า แล้วก็มาจบตรงที่ retribution อีก ห้า เป็น สามสิบ นะครับ นี่เราก็สามารถ จะผ่านตรงที่ High Class ไปได้นะครับแล้วก็มาเป็น Royal Guard นะครับตรงนี้เนี่ย Royal Guard จะเป็นจุดหมายของเราแล้วนะครับก็คือ skill Overband นะครับเราก็อัพ Spell Touch นะครับ Spell Touch หรือ Spell Truth นะครับถ้าเกิดว่าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเสร็จปุ๊บเป็นทางผ่านเพื่อไป Overband นะครับเราอัพ Overband ให้เต็มเท่านั้นนะครับแล้วก็อัพมาอัพ spear นี้นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้ job เราก็จะเหลือแล้วนะครับเหลือเอาไปอัพอะไรนะครับอัพเป็นนี่นะครับอันนี้ผมมี job ผ่านนะครับอัพอันนี้เป็นทางผ่านให้เป็น Pattern Change นะครับ Pattern Change เนี่ยทำให้เราเนี่ยถึกขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับทำให้เพิ่มประสิทธิภาพของการที่เราเนี่ยจะเป็นสาย tank sup ได้ tank damage ได้นะครับนะอันนี้จะเพิ่มประสิทธิภาพของเราเลยนะครับแต่ผมจะเป็นทางผ่านก่อนเพื่อจะไปอัพอันนี้นะครับทำให้เราเนี่ยมี damage มากขึ้นนะครับอันนี้นะครับแล้วก็เสร็จปุ๊บก็ประมาณนี้นะครับเราก็จะอัพตรงนี้แหละให้เต็มนะครับสิบนะสิบห้าเป็นยี่สิบห้านะครับอันนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับอีกสิบเป็นสามสิบห้านะครับแล้วก็ที่เหลือมา all in ตรงที่ Pattern Change นะครับเนี่ยก็จะจบสิ้นของการเล่นสาย Overband แล้วนะครับในความคิดผมนะครับนี่คือการอัพ skill การ์ดที่แนะนำนะครับมีการ์ดอะไรบ้างนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมใส่การ์ดเป็นการ์ด อันนี้การ์ด quest นะครับการ์ดที่ได้จากกิจกรรมนะครับนี่ กิจกรรมนี้นะครับ hotspot แล้วก็ผู้เริ่มออกจางๆนะครับผม นี่สวัสดิการนี้นะครับก็จะใส่เป็นการ์ดที่ตี mini เอ็ม วี พี อย่างนี้หมดเลยนะครับมีอันไหนใส่ให้หมดนะครับแล้วก็อันนี้จะใส่เป็นบัฟเฟอร์เมดแบบขำๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าได้ร้อยมาเนี่ยผมคิดว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมเชียร์ไปทางพีโอนี่ดาวนะครับพีโอนี่ทำให้เราฮิตร้อยนะครับเพิ่มฮิตมาอีกร้อยมีโอกาสทำให้เราตีโดนแล้วก็เมื่อทำเป็นพีโอนี่ดาวนะครับจะเพิ่ม damage skill มา สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ Overband ของเราเนี่ยแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือผมก็ไม่มีการ์ดที่จะใส่แบบแนะนำแล้วนะครับใส่แบบขำๆไปหมดเลยนะครับเนี่ยอันนี้ใส่เป็นบวกเลือดไปนะครับแต่จริงๆก็อย่างที่ผมบอกนะครับใส่เป็นการ์ดไอ้นั้นนะครับนะเป็นการ์ดที่ได้จากกิจกรรมนะครับทั้งหมดไปเลยก็ได้นะครับตอนนี้ผมยังไม่แนะนำการ์ดอะไรนะครับแต่ถือว่าเราจะไปสูงขึ้นนะครับสาย Ignore Def อาจจะต้องโฟกัสไปที่การ์ดบัวสองใบอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เปลืองมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเนี่ยจริงๆที่ผมแนะนำเนี่ยจริงๆแค่นี้ก็คือง่ายแล้วนะครับเบ็ดเสร็จแล้วสำหรับสาย Overband ที่ swift class มานะครับอันนี้ก็จบแล้วแต่เราจะได้เพิ่มมากกว่าเดิมนะครับเราก็ต้องไปหาพวกที่เพิ่มเจาะเกราะมากกว่านี้นะครับอย่างผ้าคลุมเราก็ต้องใส่เป็นผ้าคลุม Ancient ได้นะครับแต่ต้องบวกเยอะๆนะครับบวกแปดเป็นขั้นต่ำแล้วก็ทำ ทำขั้นสุดนะครับถึงจะมีแบบว่าแรงกว่าไอ้ผ้าคลุม Adventure บวกสิบสองนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมก็แนะนำมาได้ถึงขั้นประมาณนี้นะครับกับ damage ที่โชว์ให้ดูนะครับแล้วก็แท้งเนี่ยมันแท้งได้นะครับเราจะมาดู dungeon กันว่าแต่ละ dungeon เนี่ยเราสามารถลงได้ไหมนะครับลงได้หมดทุก dungeon เลยนะครับลงไปได้ทำ damage ไปได้นะครับแต่อย่างว่านะครับถ้าให้ผมพูดอย่างแบบใจใจเลยนะครับในการลง dungeon เหล่านี้นะครับอย่างเช่นเราลง Infinity Corridor เนี่ยอันนี้ก็โอเคอยู่นะครับเพราะว่ามันไม่ได้เปลืองเลือดเปลือง mana เยอะอันนี้ก็ลงได้ทำ damage ได้ปกตินะครับแต่ด้วยส่วนใหญ่นะครับถ้าเราต้องลง Oracle นะครับลง Oracle ลง Thanatos เนี่ย skill Overband ของเราเนี่ยแทบจะไม่มีเวลาได้ใช้เลยนะครับอย่างมากที่สุดก็ได้ใช้แค่ครั้งสองครั้งต่อการกด provoke นะครับเพราะว่า สายแท้งจริงๆเนี่ย skill ที่สำคัญจริงๆก็คือ skill ของ provoke นะครับอย่าให้บอสหรือ monster เนี่ยหลุดจาก provoke เราให้ได้มากที่สุดนะครับอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเรา provoke ไปด้วย overband ไปด้วยนะครับสภาพเนี่ยมันจะใช้ cooldown เดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะดูไปนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าอาจจะเห็นภาพสักเล็กสักน้อยนะครับอย่างเช่นถ้าเรากด loop auto อ่ะมันจะมีโอกาสเสี้ยววินาทีหนึ่งนะครับที่ทำให้ provoke ของเราหลุดเสี้ยววินาทีนั่นแหละคือความชิบหายของปาร์ตี้นะครับในการเล่นสาย overband ดังนั้นถ้าให้ผมแนะนำจริงๆเนี่ยก็คือเอาไว้แบบว่าลงอะไรขำๆที่แบบว่าเรา safe แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเวลาเราจริงจังเนี่ยอย่าไปกด overband นะครับนะหรือว่าเก็บเลเวลก็ overband ได้นะครับเนี่ยอย่างนี้อย่างเช่นผมตีนะผมต้องกด provoke อย่างเงี้ยแล้วผม overband เนี่ย skill มันยัง cooldown หมุนๆติ้วๆอยู่เนี่ยบางทีมันจะมีบางจังหวะเสี้ยววินาทีนะครับที่ทำให้แบบว่าเรากด provoke ไม่ได้ แล้วก็ทำให้บอสเนี่ยหลุดนะครับทำให้แบบว่าแผงหลังเราเสียหายได้นะครับถ้าให้ผมแนะนำอีกต่อหนึ่งก็คือ อย่าใช้เอ่อ overband หรืออย่ากดแบบว่า auto overband provoke อย่างนี้นะครับให้เรากดมือ provoke ไว้นะครับแล้วก็คอย buff นะฮะในสถานการณ์จริงๆ เวลาเราต้องใช้แบบว่าลงซีเรียสดันนะครับดันที่ซีเรียสเนี่ยก็น่าจะมี แค่ประมาณนี้ครับมีดัน อันนี้ Endless Tower ร้อยชั้นนะครับอันนี้ก็ซีเรียสได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าชั้นแรกๆเนี่ยชั้นแบบว่าลองๆเนี่ยลงมาไม่ใช่แบบว่าชั้นบอสแบบว่ามีบอสสามตัวเนี่ยก็อาจจะแบบว่ามีการ overband เปิด auto overband ได้นะครับ Oracle นะครับอันนี้ก็คือซีเรียสเหมือนกันนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องกด overband นะครับแล้วก็ธนาทอสนะครับเนี่ย แล้วก็สามดันล่างเนี่ยค่อนข้างซีเรียสเหมือนกันนะครับถ้าเราเล่นเนี่ยก็คือโอกาส overband เนี่ยจะมีน้อยครั้งมากในการลงดันเหล่านั้นนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเราก็ยังแทงไหวอยู่ดีจาก skill auto guard นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะเป็นสายแทงไปด้วยนะครับเราก็ย้าย preset ไปเป็น preset สายแทงก็ได้นะครับเป็นเปลี่ยนนี้นะครับเปลี่ยน status จาก INT นะครับเป็น Vit นะครับเอาไปลง Vit ให้หมดนะครับเป็น Vit Strength นะครับก็จะเป็นสายแทงแล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใจป๋าเข้าไปอีกก็เปลี่ยน Adventure นี้เป็นเป็นสายแทงได้เหมือนกันเป็น Adventure สาย Vit อะไรอย่างนี้นะครับผมหรือว่าทำโล่อะไรพวกนี้มานะครับแต่จริงๆก็ประมาณนี้ก็พอจะแทงไหวแล้วนะครับในคอนเทนต์ทั่วๆไปนะฮะไม่จำเป็นไม่นับว่าแทงแบบว่าแบบว่าเอาไปแทงหนาจัดยืนเป็นวันอย่างนี้ อาจจะยากหน่อยนะครับแต่ก็ต้องมีพระมาชุบอยู่แล้ว เป็นบางจังหวะนะครับสำหรับสายนี้นะครับ damage ก็ได้นะครับ นี่นะครับ rune จริงๆเนี่ยจริงๆน่าจะแบบว่าโฟกัสแค่ rune Overband Strong นะครับเนี่ยแค่เจ็ดจุดนี้ก็น่าจะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดจุดนี้ก็น่าจะกากเลือดแล้วนะครับเนี่ยผมยังทำไม่เสร็จเลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวทำไปดูเดี๋ยวลองเปิดใช้งาน rune นะแล้วก็พาไปตีนะครับเมื่อกี้ผมเปิด rune เพิ่มอีกสอง rune นะครับ นะจาก สองแสนสอง นะครับ damage จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับก็ต้องไปดูกันนะฮะเนี่ยอันนี้ผมเพิ่งครบเจ็ดจุดตอนคลิปนี้แบบมันๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปจิ้มดูจากเดิมเนี่ยนะครับผมจิ้มดอกละ สองแสนสอง นะครับมาดูกันว่าผมจะจิ้มแรงขึ้นขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ damage เพิ่มขึ้นมานะครับ สองแสนสี่ นะครับเพิ่มสอง rune เพิ่มขึ้นมา สี่หมื่น นะครับเพิ่มขึ้นมาอีก สองหมื่น นะครับเนี่ยนี่คืออยากจะให้เพื่อนๆมาให้ถึงก่อนนะครับก็คือ rune Overband นะครับเจ็ด เจ็ด rune นะครับหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะอัพอะไรบ้างนะครับก็อัพเป็น retribution รุนแรงนะครับจุดนี้นะครับนะ attack แบบว่าเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยดูนะเมื่อกี้ สองหมื่นสี่พัน นะครับ เนี่ย เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับเนี่ย <laughs> เห็นภาพไหมแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรทำแล้วต้องอัพไปนั่นแหละครับนะ retribution รุนแรงอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยแต่จริงๆก็คือมาให้ที่ overband ก่อนนะครับที่เหลือก็ตามศรัทธานะครับอาจจะไปอัพ provoke มีพื้นที่มากขึ้นเมื่อ provoke monster จะทำ damage เราได้น้อยลงกว่าเดิมอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อให้เป็นสายแท้งด้วยนะครับจะได้เป็นกึ่ง tank กึ่ง ดี พี เอส ของจริงเลยนะครับกึ่ง tank กึ่ง damage ได้เหมือนกันนะครับสำหรับสายนี้นะครับสำหรับผมผมมองว่าเป็นสายที่ work นะครับไม่จำเป็นต้อง switch ไป switch มาแบบว่า switch เป็นสาย tank switch เป็นสายอะไรนะครับแล้วก็ลงได้ทุกที่นะครับเซตนี้เซตเดียวลุยได้หมดทุกอย่างนะครับอันนี้ก็ถือว่าเมามันอยู่เหมือนกันสำหรับใครที่อยากจะเล่นถึกได้จากใครที่อยากจะเล่นสายแท้งแต่ก็ไม่แท้งจ๋าอยากมี damage ไว้ทำ damage สักหน่อยนึงนะครับให้มีภาพหน่อยนึงกับในตัวเองทำ damage ก็สาย overband ก็ถือว่าเป็นคำตอบนะครับผมใช้งบประมาณผมมองว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับก็พอจะเล่นได้แบบโหดเหี้ยมเลยนะครับก็คือสนุกไปกับมันนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามาเป็นในกรณีที่พี่ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยอยากจะเล่น overband ตั้งแต่แรกนะครับเราควรจะเดินทางไหนนะครับอย่างแรกนะครับเราก็อัพคล้ายๆเดิมเลยนะครับตอนที่เป็น Swordsman เหมือนเดิมเลยนะครับจุดที่ต่างเนี่ยตอนที่เราเป็น Crusader เนี่ยเราจะไปเล่นสาย Holy Cross นะครับแต่ Holy Cross เนี่ยมันจะขึ้นเป็น เอ็ม พี เอ ที เค กับ เอ็น ที เค เหมือนกันนะครับเนี่ยตัวคูณเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับนะแต่เราต้องไปรีใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับมามาลองอย่างนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยเราพอไปถึงคลาสสามเนี่ยเราก็ต้องรีใหม่หมดนะครับรี status รีของมานะครับเพื่อที่จะมาทำใหม่นะครับเป็นแบบที่ผมบอกนะครับเนี่ยแต่จริงๆเนี่ยเราก็ใช้ status เดียวกันได้แต่ที่เราต้องรีเนี่ยคือรี skill นะครับเนี่ยเริ่มต้นมาเนี่ยเราจะจะเล่นสาย overband ตั้งแต่ต้นเลยมาแบบว่าสวิตเป็นเป็น Crusader นะครับเราก็จะใช้อันนี้นะครับ Holy Cross ไปก่อนนะครับเนี่ยเป็น skill ทำหากินหลักเหมือนกันนะครับเนี่ยอัพไปนะครับนี่นี่นี่อย่างนี้อัพแบบลายเดิมเลยนะครับแต่ก็อาจจะแบ่ง auto auto guard นะครับมาเป็น Holy Cross นะครับอะไรอย่างนี้นะแล้วก็พอเราเป็น Paladin นะครับเราก็จะมาเล่นเป็น Grand Cross นะครับเพราะว่าเป็นตัวต่อจาก Holy Cross นะครับแต่ Grand Cross เนี่ยจะเป็น skill หมู่นะครับอันนี้นะครับแต่ตอนที่ใช้ฟาร์มจริงๆเนี่ยเราก็ใช้แค่ Holy Cross อย่างเดียวนะครับเนี่ยก็อัพเป็น Holy Cross ไปนะครับ Grand Cross เราจะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับของที่ใส่เนี่ยก็ใช้เป็นเซตเจาะเกราะเหมือนเดิมได้เลยก็ได้นะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะรีดเลนสาย Holy Cross ด้วยเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เป็นเป็นแอดชุด Adventure ที่เป็นบวก INT มามาเกี่ยวด้วยนะครับแต่ถ้าเราจะใช้แบบว่าเซตเดียวแล้วยาวๆมาถึง overband เลยเนี่ยก็ใช้เป็นเซตเจาะเกราะอย่างที่ผมใช้ก็ได้นะครับไอ้พวกนี้ถือว่าเป็นทางผ่านนะครับเพราะว่าเป็น Holy Cross นะครับ Grand Cross เลยนะครับอันนี้ก็คือจุดในการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะมาถึง overband เลยนะครับถ้าจะเล่นตั้งแต่แรกเลยนะครับแล้วก็ของสวมใส่เนี่ยก็จะเป็นเซตเดิมเลยนะครับจะเป็นอันนี้นะครับ Shield of Naga แล้วก็ Spear Fist เนี่ยก็ได้เหมือนเดิมเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยมันจะบวกเป็นแบบว่าเปอร์เซ็นต์ Grand Cross เนี่ย damage Grand Cross ได้นะครับแล้วส่วนของ Spear Fist เนี่ยมันจะมี damage Holy Cross ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยก็คือสองอันเนี้ยเราก็ใช้ได้ยันยาวมาถึง overband เลยนะครับลงทุนครั้งเดียวก็ยาวๆเลยอยู่ยาวๆเลยนะครับสำหรับสาย overband นะผมเลยบอกว่าเป็นสายที่ค่อนข้างงบน้อยนะครับแต่ rune อาจจะต้องทำเยอะไป นิดนึงนะครับแต่อาจจะไม่เยอะมากนะครับเจ็ด rune นั้นก็ทำไม่ได้นะครับก็เป็นเป้าหมายในการเล่นสาย overband นี้นะครับผมเป็นสายที่แทงก็ได้นะครับแล้วก็ถึกก็ได้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นไงถึกด้วย skill แล้วก็แทงด้วยของสวมใส่นะครับเป็นไงอันนี้ดีไหมนะครับให้ผ่านหรือเปล่านะครับก็ถือว่าอาจจะเป็นวิทยาทานให้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับไกด์สายนี้นะครับต้องขอบคุณมากเลยจริงๆที่เข้ามารับชมถึงจุดๆนี้นะครับมีความคิดเห็นยังไงอยากจะแนะนำอะไรผมก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับขอบคุณมากเลยจริงๆนะครับถ้าตรงไหนอาจจะดูตะกุตะกักก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมหรือมีคำพูดคำจาอะไรที่ไม่เข้าหูนะครับก็ต้องขอโทษด้วยในจุดนี้นะครับแล้วก็ต้องขออภัยอย่างสูงนะครับที่ผมไม่สามารถแนะนำในอนาคตได้นะครับว่าต่อไปแล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนชุดเป็นชุดอะไรเปลี่ยนผ้าคลุมเป็นผ้าคลุมอะไรนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอย่างง่ายนะครับใช้ได้ตั้งแต่ต้นถึงกลางเกมเลยนะครับไม่ถึงกับ late game late game ในที่นี้เนี่ยผมอาจจะมองว่าเป็นแบบว่าสู้กับคนแล้วนะครับไม่ได้สู้กับ monster นะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะสู้กับ monster อยู่เนี่ยแค่นี้ก็น่าจะเอาอยู่นะครับทำเนี่ย ทำขึ้นไปบวกสิบทำขึ้นไปบวกสิบนะครับอันนี้ก็น่าจะอยู่นะครับเราซื้อของพวกนี้แล้วก็น่าจะเปลืองงบประมาณกันในระดับหนึ่งแล้วนะครับเหมาะแล้วก็คือเอาอยู่กับ monster นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะสู้กับคนก็ต้องไต่ระดับไปอีกนะครับสำหรับสายพาราดินแกนครอสเอ้ยไม่ใช่แกนครอสนะครับพาราดินสาย overband นี้นะครับนะขอบคุณมากครับบ๊ายบาย